ไปเดิน
ไปเดินไป
อุ้ย ถ่ายปะ ตกนะ ระวังตก
สร้างเสร็จเขาก็คงเป็นน้ำมาข้างๆ
ท่านที่จอดรถสีดำที่ขวางอยู่นะคะรบกวนขยับรถให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ
เรียนเราได้ยินเสียงพระอาจารย์แล้วช่วยมาเปิดห้องเอาเก้าอี้เสริมให้ด้วย
สังฆทานนะคะมีชุดสังฆทานให้ท่านได้บูชาตามกำลังศรัทธานะคะมีพระคุณเจ้าคอยรับชุดสังฆทานจากท่านนะคะตรงนั้นก็จะมีการทำบุญลงศพให้กับผู้ยากไร้เขาบอกว่าการทำบุญลงศพนะคะเหมือนกับเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนเรื่องร้ายๆให้กลาย
ตอนนี้หลวงพ่อ วัดท่าสมอ ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของพระอาจารย์
โอ้ย
เนาะท่านแจกพระ วัตถุมงคลที่สร้างโบสถ์ของท่าน อยู่ตรงปะรำพิธีอาบน้ำมนต์มงคลใครอยากได้ ค่อยละอาบน้ำมนต์มงคลจักรวาล นานๆท่านจะได้มาแจกโยมสักครั้งหนึ่ง ก็ขอเชิญทางด้านโน้นนะโยมนะ